สวัสดีช่วงแลงๆ ครับผม มื้อนี้สิพากันไปเก็บผักนะครับ พู้นทางริมบึงริมหนองพู้นนะครับ ไปนำกันหลายคนนะครับ ซาเล้งถึงสองคันนะครับ พู้นแม่น้องนัดกับพาแม่ป้านะครับ ป้าถึงสองป้านะครับ ขี่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ซาเล้งคนละคัน ส่วนคันนี้ก็มีน้องโดนัทกับน้องพอใจนะครับ แล้วก็มียายของน้องพอใจเป็นพลขับนะครับ ว่าสิพากันไปเก็บผักไส่กันสิได้หรือบ่นะครับ ก็ตามมาเบิ่งนำกันครับผม โอ้ย ไงกะไง ผู้ขับรถกะกาบจ่อดากให้ดมควันกันคักให้ ไงกะไง โอ้ย ย่างไปเบิ่งเขื่อนฝายเด้อนั่น เป็นจั่งใด อู้ย เป็นเขื่อนลำพะเนียงเลยตะนี่
อันนี้ทางลง มันคือเฮ็ดดีแท้ ยาวบ่มันขึ้นยาว
กันมันทรุดกันมันพัง แม่น้ำพองนะครับนี่ ช่วงเลาะๆ ใกล้เข้าหมู่บ้าน เพิ่นย้านมันพังนะครับ เลยเฮ็ดพะเนียง เฮ็ดฝายกั้นไว้นะครับ บังเกอร์ กันน้ำทรุด กันถนนทรุด ดินพังนะครับ หม่องเก็บผักไส่นะ ลงมือเก็บแล้วทางหนึ่ง มีบ่องเดียวนี่ติ ยายยง หม่องเก็บ ทางข้างป่าอ้อยพู้นก็มีว่าซั่นครับ หม่องเก็บเพิ่น หม่องเก็บก็อยู่ บ่แม่นคนมาเก็บเต็มอยู่บ่เนาะ
อันนี้เคี่ยหมากตำแยเด้อ อย่าไก่เด้อ
วาย เคี่ยหมากตำแยก็มี เอา คือทรงมีหมากอยู่ หมากผักไส่พู้นน่ะ ห้อยตรงลงติงลิงอยู่ โดนัทแม่ยุ่งว่ามีฮอดหมากตำแยว่าซั่น
ไปจับเด้อนั่นนะ
จั่งใดจั่งสิฮู้ว่าจับอันใดได้บ่ได้ อ๋อ เคี่ยใหญ่ๆ นี่ เคี่ยใหญ่ๆ คือเคี่ยทั่วทั่วนี่ โอ้ย หมากตำแยเต็มเลย อยากเพิ่งเห็นหน่วยมัน หน่วยหมากตำแยเด้อนั่น อ๋อ บักตำแยหลายๆ เด้ว่ะ มาเบิ่งหน่วยมัน ผู้ใดหาซื้อหาเก็บบักตำแยมาเอาเด้อ ป่านี่ พุ้นน่ะ หลายก็หลายพุ้นน่ะ อยู่ทางในพุ้น
ผู้ใดสิซื้อไปหยัง
เอา มีผู้ซื้อได้ล่ะ
คือบักถั่วขอนี่ตัวนี้ อย่าหลงว่าบักถั่วขอเด้อ
เนี่ย ใบใหญ่ๆ
ถามพอใจดูได้หลายไปนั่น
พอใจได้หลายไป ได้หลายแล้ว ยายติ่งได้หลายแล้ว ได้จักหน่วย
ได้หลายแล้วติพอใจ ไอ้ ปลาได้หลายอีหลีตันแม่ ว่าแม่นตั๋วกันบ่แม่นตันนี่ ใส่ เอาฮอดยอดมันพุ้นติ บ่ได้หน่วยมันแม่ป้า ใส่โดนัทได้
ในช่ำนี้
โอ้ย ได้กำสองกำ ได้กำเดียว พุ้นได้เบิ่ง ยายติ่ง
มีปลาใหม่อีกอยู่ว่าซั่น
มัน
มัน
ไปพุ่นหน่วยเหลียงนัดอยู่สูงๆ เห็นบ่พุ่นหอยต้องแรงอยู่
อันนี้
เห็นมาเขียวๆแล้ว เอาหย่อนไปใส่ขัวกบ คือสิหาง่ายก็ผักไส้ดอกกบมันก็เลย <laughs> ผักไส้หายาก เนี่ย หั่น เศร้าไปก็ถือแล้วได้ล่ะ เศร้าใส่เคียมัน เฮาบ่เห็นมัน มันหลีตาเนาะ แม่ง หน่วยท้อ ขี้ดังลิงนี่เนาะ ถ้ามันทันได้คำไปบ้องไม้กันบาดที่นี่ มีโซนที่สองอีก เป็นตาหลาย เป็นตาหลายนะครับ แต่ว่าห้อยคนย่างเก็บเที่ยวจนเปลี่ยนไปแล้ว ผักไส้ก็เลย อย่า มือดำมือแหลกไปแล้ว <laughs> ยางมันถือ เอา มันมียางอยู่เตียนี่ ผักไส้นี่ มือคือดำ สิพากันย้ายหม่องนะครับ ใหญ่เราสิพาย้ายไปเก็บทางพู้นนะครับ ติดกับป่าอ้อยพุ้นนะครับ หม่องที่สองนะครับ นี่อยู่อุ้มนี่ หมากตำแย
ขนมพอใจเร็วๆ ตาจะออกลมเลยนี่
เวลาไปเก็บซอยเดี๋ยวมันสิเสีย
ยายติ่งหาวแต่ยอดมัน ยายติ่งก็เลย <laughs> หมากมันบ่มี เอาตั้งแต่ยอดมันบัดนี้ ป้าจ้อยเจ้าอักเอาอยู่ทางพี้ติ
ลงมานี่ได้สามหน่วย
โอ้ ได้สามหน่วย เหนียวนัดหมากใหญ่ๆ ลูก หมากสุกใหญ่ๆ
โอ้ มันกินได้อยู่ใช่ไหม
พุ่นย่อยหยับยางอยู่ซั่น ส่วนทางป่าอ้อยนี่ก็ส่งมีให้เก็บ
ย่อยหยับยาง
ก็หม่องที่แรกอยู่นะครับ ทางน้ำบ่อนี่ก็มีหลายอยู่นะ หน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่ๆ อยู่นี่ อยู่ต่อหน้าอ้อนี่ นี่
ปาด หน่วยใหญ่ดีเลย
หน่วยใหญ่แต่ว่าบ่แก่ได้ล่ะ นั่นเด้ อยู่ข้างหมากเหลืองๆ หยิบเอานั่นน่ะ
โอ้ นี่อันนึง
ลงไปบ่ได้ดอกลูก นัดเข้าไปบ่ได้ ป่าอ้อยมันคันคายได้ลูก
โอ้ my god มันได้ดูนี่
พุ่นไปหายายติ่งเบื่อ ยายติ่งสะห้าวเอาตั้งแต่ยอดมันยังเอาไง
ป่าอ้อย
มาเด็ดเอา หมากหนึ่ง พุ่นน่ะ
โอ้
เอ้ย ได้หลายให้พอใจ โอ้
ได้
ได้หยังลูก
ได้หมาก
หมากหยัง
เด้ แม่ก็ได้คือกันนี่เด้
นั่นน่ะ นั่นเนี่ย
นี่เด้หมากหนึงเด้
ได้ซ้ำนี่
นี่เด้หมากหนึ่งเด้
นี่เด้หมากหนึงเด้
หมากนี่เหี่ยว
อ้าวแต่คือว่าเห็นวะ
นี่เด้หมากหนึงเด้
โดนัท
อ้าว
ตาพอดีเนาะ ตาเด็กน้อยตาต้อมๆน่าสิเห็น
นั่นเด้หมากหนึงเด้
นั่น ป้าได้แต่ละกรรมถึงไหมป้าติ่งได้แต่ละกรรมเลยพุ่น
ลูกกินได้ นี่ก็ได้ที่
นัดมาเอาน้ำยายติ่งพี่นัด
ไหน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 
เอ้ยพุ่น
จริงวะ
พุ่นแล้วเบิ่งยาติ่งได้เนี่ยเป็นกรรมบักไงหนึ่งแต่ละกรรมพุ่น
เฮ้ยอุ้ยลงไปดีกว่า
บ่แม่นได้ตั้งแต่ยอดมันเด้อเราพุ่น
ใส่ใส่ใส่ หยาดน้ำแน่
โอ้ไหนไหนไหน
ใส่
ไหนไหน
ไหน
โอ้ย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 
ไหนวะ
บ่แม่น
6 เมตร
สั่นๆเด้นี่
อย่างของ
พี่ไหม
ว้าว
อู้
น่าแบบ
สิบ่แม่นของแท้อยู่ที่นี่ ยาวๆนี่
บอก
เบิ่งเด้อก้าวยาวๆ1 2 2 เมตรกว่า
ไม่ใช่
ประมาณ2 เมตร 50
มาเบิ่งอันนี้ก่อนที่ก่อนลงไป ย่าน
นะครับ <laughs> ย่านว่าซั่น คือสิแม่นพากันพ่อแล้วเนาะนี่ ย่างกลับรวยลายรวยลายแล้ว โอ้เพิ่นดักปลาในหนอง ปลาช่อน ดักปลาช่อน กลับแล้วติพอใจบัตรที่นี่
ได้หลายแล้ว
ได้หลาย
ได้แล้วลูกถุง
อยู่ถุงเสียใส่มาเบิ่งแน่ลุง ปลาถุงเสียพอใจไหมเต็มหม้อกอกอยู่ไปได้หลายแล้วกลับบ้านเฮาบัตรที่นี่
บายอันตา
ไปกันเด้อจ้า บาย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 ท่านผู้ชมให้นะบายบายกลับบ้านก่อนเด้อจ้าเด้อพอแล้ว โอ้กลับบ้านแล้วครับบัตรที่นี่ สวัสดีครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ยังพออีกอยู่ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายบ๊ายบาย นี่ของพ่อได้
แน่ลองเห็นด้วยนี่
เทลงดูโอ้ได้หลายแท้วะ
ไม่จ้า
จ้า
ใส่ของ
ของพี่น้องเท่เลย
โดนัท <laughs> เอาหอนหมากเหลือง
อันนี้หลากสี
เอาไปกิน
เอาไปกิน เอาไปกาไว้ลอกหัวเฮียนมันจะมาไปเก็บของเฮียน
เอาไปกาไว้เลาะหัวเฮี้ยนนะกัน
อืม
โอ้ยเอาไปอย่างบ่หลาย เอาซ้ำนี่กินบ่เบิดแล้ว